เอฟ ซี แฟนคลับครับ เดี๋ยวนี้จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปะยาง ถึงขั้นต้องเอารถตัวเองเนี่ย เป็นแบบอย่าง เดี๋ยวไปดูกัน ปะยางหน่อยครับผม ล้อหน้าครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนมาหมดแล้วเดี๋ยวลองดูให้หน่อยอะครับ หมายถึงว่าถอดไปแล้วล้อล้ออยู่ข้างในใช่เนี่ยครับล้ออยู่ตรงนี้โอเคครับ เนี่ยครับ ให้เด็กเขาเปลี่ยนมาให้แล้ว ก็เดี๋ยว โอเค ไหนแผล เนี่ยเลยนะครับ โอ้โหมันเลอะเลย ที่นี่ปะแบบไหนอะครับ อะ steam เลยนะ steam นี่คือ ปะข้างในโอเค นี่คือการ steam ยาง ปล่อยลมออกก่อน เดี๋ยวดูแผลกัน มันคืออะไรหนู พลาสติกจิ้มลงไปได้เลยเนี่ย อ่าอ๋อตอน คลิปน็อต อ่าโอเคเบลเลอร์เลย งั้นจัดไปเลยนะครับ steam ยางด้านใน โอเค เนี่ยเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเลยนะครับเนี่ยผมถึงต้องเสียสละเอาล้อเนี่ยไปเหยียบตะปูเหยียบน็อตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเห็นการ ปะยางเห็นไหมนะ ถ้าไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ทำให้เห็นนะโอเคเดี๋ยวต่อไปเป็นหน้าที่ของช่างครับไม่มีอะไรยากแล้ว บ๊ายบายเจอกันใหม่